วันนี้นะก็จะมาสอนรับของฟรีกันนะ เป็นของฟรีที่สวยมากๆเลยนะ อย่างแรกเลยนะ ให้ทุกคนนะเข้าไปใน map Sunsilk Hair Care Lab ก่อนเลยนะ แป๊บนึงนะ และเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วนะ เราให้มันโหลดสักแป๊บนึงนะ มันอาจจะ lag ๆโหลดสักนิดนึงเนาะ และเมื่อเราเข้ามาแล้วเนาะ อย่างแรกเลยนะ เราก็ต้องรอให้มันมีชื่อเรานะ ชื่อเราคืออันไหนไม่ใช่อันนี้นะ ชื่อเราคืออันไหนหรอ เราก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องมาดูกันเลยว่าชื่อเราชื่อว่าอะไร มันเป็นอย่างนี้ล่ะ แป๊บนึงนะทุกคนขอไปด้วยนะ ขอให้มันโหลดเสร็จก่อนนี่ยังโหลดไม่เสร็จและนี่เราเลยนะทุกคนเราเนี่ยจะต้องมาชื่อเรากันเลยเนาะเราจะต้องนะที่ไปเลย ชื่อเราคืออันนี้เราจำได้เนาะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเข้าไปเลยเนาะ แป๊บนึงนะ เลยให้เราอะวิ่งตรงไปเลยเนาะ แป๊บนึง แต่ให้เราเนี่ยไม่ต้องวิ่งตามลูกศรนะ ให้ทุกคนเลยนะวิ่งไปเลย ลูกศรมันจะหลอกเราใช่ไหมลูกศรมันหลอกเรา ให้เรากลับมาแล้วก็ให้เราอะกลับมาห้องนี้ใช่ไหมโอ้ยงงแล้วให้เราวิ่งเข้าไปในนี้เลย ทุกคนว่าอะไรเราโดนดูดกลับเดี๋ยวโดนดูดกลับทำไม ไม่โดนดูดกลับแป๊บนึงอ๋อโดนดูดกลับโดนดูดไป แล้วอย่างแรกเลยนะให้ทุกคนเลยนะมันก็จะมี90 บาทให้ทุกคนสร้าง กันเลยนะว้ายสร้างผิด และเลยเราสร้างอันนี้ นี่เลยนะแป๊บนึง แล้วให้ทุกคนเลยนะกดคำว่ารถไฟนะแล้วก็กด up level แล้วก็จะได้ของฟรีมาแล้วเป็นหูฟัง แล้วก็อันต่อไปก็คือต้นไม้เนาะก็จะไปเอาเงินกันก่อนเลย ก็จะไปสร้างต้นไม้กันเลยเนาะ ก็จะได้หูฟังเป็นหูฟังน้ำมันนะว่าสุดๆเลย บอกเลย เป็นเหมือน อะไรที่อย่างนะคะเราขอฟังก่อนนะคะ นี่นะคือเราหมดของแล้วเรา ก็ต้องเก็บตังค์กันเลยเนาะ แบบนึงนะ ลืมกดอัดนะเมื่อกี้ก็เลยสร้างเพลินไปหน่อยนึงเนาะ ก็ต้องมาสร้าง อันนี้เลยนะคะ ที่ตั้งจักรยานให้จักรยานล้มมา วู้ฮู้ นี่เลยทุกคนแล้วเราก็จะพาไปดูหูฟังหูฟังเป็นยังไงไปดูกันเลย และนี่เลยนะ เราก็จะมาลองดูกันเลยว่าจะได้หรือเปล่า นี่เลยนะมาแต่ว่าคนยังไงเรียกว่าแอคเซอรี่เฮ้ยมันมีจุด มีหวังมันจะได้ไหมล่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันจะได้หรือเปล่าเฮ้ยแบบหนึ่งนี่ก็จะหูฟังน้องแมวแบบนี้น่ารักน้องๆผู้หญิงคนไหนก็ต้องอุ้ยพี่ๆน้องๆคนไหน จะต้องอยากได้อย่างแน่นอน มาเราไปดูของต่อไปกันเลย นี่เลยนะแล้วเราเนี่ยก็วิ่งตามลูกศรไปเลยนะแต่เมื่อกี้มันหลอกนะเมื่อกี้ลูกศรมันหลอก ให้เราโดนดูดกลับหลังว้าโดนดูดไปแล้วโดนดูดไปแล้วโดนดูดไปแล้ว นี่เลยนะเราบอกแล้วมันได้จริงๆ ใครๆก็อยากได้กันทั้งนั้นแหละ ตั้ง120เลย ว้าย ก็ต้องแพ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 งเลยเนาะ มันจะมี ตอนนี้เลยนะทุกคนวันนี้เนี่ยเราเนี่ยขอตัวลาไปก่อนเลยนะเพราะเราเหลือเวลาไม่มากแล้วนะ จะมาบอกกันเลยนะว่าตรงเนี้ย จะเป็นอาคารสีม่วงนะจะมีอาคารสีม่วงแล้วก็ให้เราสร้างไปเรื่อยๆก็จะได้อะไร ได้ปีกมานั่นเองเนาะแล้วเราก็ค่อยสร้างค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างมา ถึงตรงไหนวะแป๊บนึง แล้วก็ค่อยๆสร้างมายันตรงไหนวะน่าจะตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะเป็นอาคารสีเหลืองเราก็จะได้ทรงผมมาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะบ๊ายบายจ้า